เกดจ๋า
จริง ต้องตกบันได
ค่ะ
พี่เกดดูดิกระเทยอูกระเทย
หัวเราะชอบใจกันใหญ่
เห็นไหมกระเทยบางทีอยู่กันเสียงดังมาก
เสียงดังมากตรงนู้นน่ะ
เออ
วันนี้พี่เกดไม่ได้มาคนเดียว
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
เราขอต้อนรับนายแพทย์ธนัญชัยอัศดามงคลแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลบางมดเอสเธติกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสัดี
ครับเชิญ
บสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมคุณหมอเชิญเลยครับ
สวัสดีคุณหมอมา
เชิญเลยครับ
ครับ
คุณหมอเนี่ยแหละเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังหุ่นของพี่เกดจริงไหมคะ
ใช่ครับ
จริงๆพี่เกดเป็นคนออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว
ออกกำลังกายหนักอยู่แล้ว
แต่ดูคุณดูสิ
คุณแม่
ปีเนี้ย
ค่ะ
ไปเท่าไหร่แล้วอะดูเกิน
ห้าสิบสามนะจ้า
ห้าสิ
แต่
ปี
บสาม
หุ่นยังแบบเป็นนาง
นี้
คุณพี่พี่
แบบอยู่เลยยังซุปเปอร์โมเดลอยู่เลยอ่ะ
เอวพี่ยังเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนคือก่อนตอนนั้นนะตอนที่เกมออกรายการอ่ะก็ประมาณเอ่อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตอนนี้เนี่ยเหลือ ยี่สิบหก แล้วค่ะ
ยี่สิบหก
โอ้โห
ใช่เอว
มันลดยากนะสำหรับวัยอย่างเราพี่เกด
ยากมากคือออกกำลังกายเท่าไหร่นะ มันก็มันก็ไม่ได้กลับไปเหมือนสมัยสาวๆ
อืมสาวๆแล้วใช่
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยก็เลยคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราก็อยากจะแบบมี sexy line มี six pack ที่ให้มันอ่าให้ให้มันดูสวย ก็เลยคิดว่าเนี่ยค่ะ มาปรึกษาคุณหมอค่ะ
อืม
ก็คือ sexy line ก็เหมือนกับอย่างผู้ชายก็อาจจะมีอยากจะมีซิกแพคถูก
อ่า
ครับ
ค่ะ
ต้องไหมคะซึ่งเราจริงๆเนี่ยเอาจริงนะหลายๆคนอันนี้เป็นระดับโลกพวกดาราระดับโลกเราจะเห็นซิกแพคเขาชัดขึ้น
ครับ
ครับ
เพราะว่าการที่จะมีซิกแพคมันไม่ได้ง่ายนะ
มันยากมาก
มันยากมากเนี่ยอีแจ็คไขมันเยอะๆเนี่ยทำเป็นซิกแพคได้ไหมคะ
ยากมาก
ทำได้แต่ว่าจริงๆต้องลดน้ำหนักให้คงที่ก่อน
ต้องลดลดนิดนึง
ขอให้คงที่ก่อนแล้วก็ทำ
ใช่ครับให้น้ำหนักครับ
ก็คือโปรแกรมของบางมด Sexy Line with เมธานี
ค่ะ
ครับ
นะครับเป็นโปรแกรมดูดไขมันแล้วก็ยกกระชับสร้างลายกล้ามเนื้อ
สร้างลายกล้ามเนื้อ
เลิศ
ค่ะ
มันเป็นเทคโนโลยียังไงครับคุณหมอ
ปัจจุบันเวลาดูดไขมันครับเราไม่ได้ดูดไขมันให้ไขมันหายอย่างเดียวนะครับเราจะมีหนึ่งคือมีการใช้เครื่องมือที่ส่งพลังงาน
เออ
อาร์ เอฟ นะครับหรือว่าพลังงาน
ฮะ
cold plasma เข้าไป
เออ
อันนี้มันจะเข้าไปทำให้ผิวหนังมันกระชับขึ้นแล้วก็มีการดูดไขมันในชั้นตื้นหรือว่าชั้น
อ๋อ
superficial fat นะครับ
ครับ
ส่วนนี้ครับที่จะใช้เทคนิคทำให้มันเกิดร่องต่างๆของกล้ามเนื้อได้
ก็ทำให้เป็นรอยซิกแพคอย่าง
ใช่ซิก
ค่ะ
พี่เกดตรงไหนที่พี่เกดทำตรงไหนคะขอดูหน่อยนิดนึง
แพคหรือว่าแต่ของของคุณลูกเกดจะเป็นเขาเรียก
ขอขออนุญาตนะคะ
sexy line หรือว่าร่อง
ตรง
นี่ค่ะ
สิบเอ็ดนะ
ข้างๆนี่
ก็คือนี่ตรงนี้แล้ว
ใช่
อ๋อ
ก็ตรงนี้
ใช่
แต่ว่าแต่ของเกดเนี่ยไม่ได้แค่นี้แค่แค่
จริงๆแล้ว
sexy line นะคะ คือแผ่นหลังเกดด้วย เพราะว่าเป็นคนที่คุณหมอบอกว่าหนังหนา
คือยังไง
ใช่ไหมคะคุณหมอ
จริงๆการดูดไขมันที่ได้ผลดีครับ
ผิวหนังชั้นหนาหน่อยผิวหนังหนาหน่อย
หนามาก
ก็คือเอาง่ายๆมันเป็นการดูดไขมันชั้นลึกถูกต้องไหมคะ
คือ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
deep fat
ใช่ครับ
ก็คือไขมันของเราเนี่ยมันจะอยู่ข้างในเนี่ยแหละ
ครับ
deep fat เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็มันจะเป็นโอเคเมื่อก่อนอาจจะต้องดูดไขมันออกมาเป็นแบบเยอะๆใช่ไหมที่เราจะเห็นเราดูดไขมันดีทุกวันนี้เทคโนโลยีทุกวันนี้มันไม่ใช่ดูดไขมันเอาไปทิ้งทั้งหมด
อือฮึ ค่ะ
แล้วไงอ่ะ
แต่เอาดูดไขมันแล้วมาปั้นเป็นซิกแพค
ทำยังไงคุณหมอนั้นอธิบาย
นี่ไง
ครับก็ก็จริงๆการดูดไขมันครับส่วนแรกก็คือดูดชั้นลึกให้มัน
หน่อยทำยังไงวิธีการ
volume มันหายไปก่อนครับ
อ่า
แแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้การดูดชั้นตื้นนะครับใช้หัวเล็กๆ cannula เล็กๆอันนี้ครับจะทำให้มันเหมือนเป็นลายกล้ามเนื้อครับตามร่องกล้ามเนื้อ
อ่าที่มันแทรกซึมอยู่ตรงนี้เออ
อย่างเช่น ใช่อย่างเช่นกล้ามเนื้อหน้าท้องครับเขาเรียกกล้ามเนื้อ
ฮะ
rectus muscle ครับมันจะมีขอบอยู่ด้านข้าง
ฮะ เออ
ซึ่งอันนี้ครับผู้หญิงที่ออกกำลังกายเยอะๆจะมีเขาเรียกเป็นร่องสิบเอ็ดหรือ sexy line
อื ม
เออ
คือจริงๆทุกคนมีกล้ามเนื้อตรงนี้อยู่แล้วเพียงแต่ไม่
อันนี้สามารถทำได้
มี
ใช่
ได้แสดงออกมาเพราะไขมันปิด
ใช่ครับทีนี้พอเราดูดไขมันออกเนี่ยตัวผิวหนังกับกล้ามเนื้อมันเลยอยู่ชิดกัน
ตัวใครมาปิด
อ่
มากขึ้น
แล้วแล้ว
า
ใช่
วิธีทำมันเจ็บไหมครับคุณหมอ
ไม่เจ็บครับปัจจุบันนี้เจ็บน้อย
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเหรอ
มาก
ไม่
พี่
ไม่เจ็บเลยเหรอไม่ต้องผ่าไม่ต้องจิ้มไม่ต้อง
เจ็บไม่เจ็บ ไม่แล้วก็แผลเล็กนิดเดียว
อ๋อเหรอ
ซึ่งเกดอะเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ว่าเพราะว่าเกดมี
เออ
fat เนี่ยที่แบบ
มันออกยากแล้วตามวัยอ่ะ
มันมันอยู่ตรงนั้นอะมันก็เลยไม่เห็นแต่พอคุณหมอได้เอาออกไปเนี่ยจากการออกไปเนี่ยก็เนี่ยก็เลยเริ่มสวยเลยใช่
อืม เห็นเลย
ก็คือเอาง่ายๆคำว่า เอล เอส น่ะบางทีเราแก่แล้วอะเอาพูดจริงๆนะหลายสิ่ง
เล่นทับ
มันสร้างยากมันยาก
มันไม่มีหรอกคำว่าเอล เอส หรือแบบว่าซิกแพคที่เป็นลอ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 น
ค่ะ
เออ
แต่วันนี้มันคือเทคโนโลยีล่าสุด
ครับ
ที่สามารถคุณสามารถปั้นผู้ชายก็ปั้นเป็นซิกแพคได้
ทำมัน คือเรามีซิกแพคซ่อนอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าไขมันเออเอาเดี๋ยวตัวเรามาทำเหรอ
อีโจล่งไง อีโจล่งก็คือสร้างมาก็คือซิกแพคปลอมนะ
เพราะจะเล่นเองมันยาก
อ้าวเหรอ
เออ
อีโจล่งคือซิกแพคปลอม
แต่แต่ของคุณหมอไม่ได้ไปปั้นกล้ามเนื้อถูกไหมเราแค่ไปเอาไขมันที่มันบดบังกล้ามเนื้อออก
ไม่
ออก
เฉยๆ
ใช่ใช่แต่ว่าต้องทำร่วมกับว่าการออกกำลังกายด้วยนะครับ
ไป
ต้องออกกำลังกายด้วย
หลังจากผ่าตัดเสร็จหนึ่งเดือนก็ไปทำ
คุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะทำอ่ะถ้าจะให้ดีแล้ว effective จริงๆอ่ะต้องเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยคือควรจะออกบ้างแล้วก็แล้วก็พอเอาออกแล้วเนี่ยมันจะสวยมันจะดูยิ่งธรรมชาติใช่ยิ่งเห็นชัด
อืม อืม มันจะเห็นชัด ใครที่เหมาะจะทำการดูดไขมันแบบนี้บ้าง
เออคนที่การดูดไขมันตรงนี้บ้าง
อย่างแรกก็ต้องเป็นคนที่เอ่อออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะครับ
อ่า
บางคนเนี่ยน้ำหนักยังเยอะอยู่จริงๆอยากให้ลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักคงที่ก่อนประมาณสามถึงหกเดือนครับ
อืม
ก็คือน้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะประมาณ
อ๋อ ไม่ขึ้นไปแล้ว
ใช่ใช่ครับ
สามถึงหกเดือน
ครับ
ครับใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ คือน้ำหนักจะต้องไม่ขึ้นไม่ลงเลย
แต่จริงๆสำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกายก็ทำได้แต่ว่าถ้าจะให้
ทำได้
effective จริงๆอ่ะก็ควรจะออกกำลังกาย
ครับ
เออ
ใช่
ครับ
เพราะว่าเราอายุมากขึ้นระบบเผาผลาญเราก็แย่ลง
ใช่
การที่จะเอาไขมันส่วนเกินออกมันก็ยากแล้วก็ใช้เวลา
คือ เหมือนหมอเนี่ยแค่จะสื่อว่าเขามาตอบโจทย์ให้สำหรับคนที่อยากมีซิกแพคไวๆแล้วก็ให้มัน
ทางลัดทางลัด
ทางลัดแล้วก็มันมันต่อเนื่องใช่ไหมฮะแต่ก็ต้องออกกำลังกาย
การการดูดไขมันปัจจุบันถ้าได้ผลดีครับมันไม่จำเป็นต้องดูดทั้งตัวนะครับอย่างบางคนมาดูดไขมันจะบอกหมอว่าอยากจะดูดทั้งตัวเลยจริงๆตามหลักการแพทย์เราจะแนะนำให้ดูดเฉพาะจุดที่มีปัญหาครับอย่างเวลาหมอตรวจวิเคราะห์หมอจะตรวจวิเคราะห์ว่าจุดไหนที่บางทีออกกำลังกายเต็มที่แล้วลดน้ำหนักแล้วแต่มันยังเหลือไขมันสะสมในจุดนั้น
อ่า อ่า อ่า
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราวิเคราะห์ได้ถูกต้องเนี่ยการดูดไขมันจริงๆยิ่งทำน้อยยิ่งดีนะครับยิ่งทำน้อย
อ๋อยิ่งทำน้อยยิ่งดี
ยิ่งทำน้อยแต่ตรงปัญหาอันนี้ครับเพราะฉะนั้นหมอจะแนะนำเฉพาะจุดครับเฉพาะจุดก็แนะนำให้มาปรึกษาก่อนครับจะแนะนำให้ทำน้อย
อืม ไม่เจ็บเนอะ
ฮะ
ๆใช่ครับยิ่งทำน้อยก็จะเจ็บน้อยพักฟื้นเร็วแล้วก็ยิ่งทำน้อยแล้วตรงปัญหาอันนี้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า
ไม่เจ็บ
หมอจ๋าเขาบอกว่าดูดไปแล้วเนี่ยถึงเวลามันตีกลับมามันจะหนักขึ้นจริงไหม
มันไขมันมันกลับมาได้ครับแต่ว่าเวลาสะสมเนี่ยมันมักจะไม่สะสมเยอะเท่าเดิมใช่ครับดังนั้นเวลาดูดไขมันก็จะบอกให้ลดน้ำหนักให้คงที่ก่อนแล้วพอดูดอยากให้ดูดรอบเดียวให้จบเลยเพราะฉะนั้นหลังจากดูดเราก็ต้องควบคุมอาหารด้วยออกกำลังกายให้น้ำหนักมันไม่ขึ้นเยอะ
เร็วขนาดนั้น อืม ที่เขาบอกว่าดูดไขมันปุ๊บก็อย่างน้อยสิ่งหนึ่งมาต้องวินัยคือต้องใส่สเตย์ละใส่สเตย์
ใช
ต้อง
เพื่อให้
่
ใส่ใส่ให้ใช่ให้มัน
ใช่ไหมสเตย์เพื่อให้โครงมันเข้า
ค่ะ
อืม
ใช่ให้มันเข้าที่
ไม่ถ้าอย่างแรกต้องใส่สเตย์ให้มันเข้าที่ก่อน
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ครับคือเวลาเราดูดไขมันปุ๊บมันจะเป็นสเปซว่างๆช่วงแรกครับ
ให้มันเข้าที่
ฮะ
การที่เราใส่ชุดกระชับเมื่อทำให้ตัวผิวหนังกับกล้ามเนื้อมันชิดกันมากขึ้น
นะ
อืม
พอสเปซมันหายไปก็การบวมช้ำก็น้อยลงรูปร่างก็จะดีขึ้น
คืออันนี้ขอบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะแต่เราเคยออกไปกำลังกายแล้วแบบพุงหมาน้อยยังอยู่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม มันลดยากไง มันลดยาก
อืม
เราซิทอัพแทบเป็นแทบตายแล้วนั่นเนี่ยพุงหมาน้อยยังอยู่อยู่เลยหรืออะไรก็แล้ว
มากตรงเนี้ย
อยู่อยู่ค่ะ
แต่ แต่วันนี้นี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดคำว่าดูดไขมันไม่ใช่แบบโอ้โหเมื่อก่อนดูดทีนี่แบบต้องหยุดกันงะหยุด
กระทงกระทงอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
ออกมาเป็นถังๆไม่มีแล้ว
นึกออกป่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พอเทคโนโลยีดีขึ้นครับเมื่อทำให้ดูดไขมันเนี่ยได้ปริมาณไขมันมากและ
เออ
ค่ะ
เสียเลือดน้อย
ค่ะ
อ๋อ
เพราะมันจะมีการส่งพลังงานอย่างเช่นพลังงานอุลตราซาวด์เข้าไปก่อนทำให้ไขมันมันแตกตัวก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูดเราไม่ต้องใช้แรงเยอะละ
ค่ะ
มันก็จะได้ผลดีขึ้น
หมอขาเมื่อก่อนเขาบอกดึงหน้าทีเนี่ยทุกวันนี้เห็นบางมดเองก็มีนวัตกรรมดึงหน้าอันใหม่
ตอนนี้มีคนสนใจทำศัลยกรรมดึงหน้าเยอะครับ
แต่ทุกวันนี้อีกสิ่งหนึ่งความยุย้วยอะที่มันไปไกลอะก็คือหน้าอกเราเนี่ยแหละ
อืม
ใช่ครับ
มันก็คือสัญลักษณ์ความแก่อีกอย่างนึงถูกต้องไหมพี่เกศ
ค่ะ
จริงๆแล้วที่บางมดเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมเสริมหน้าอกด้วย
เสริมหน้าอกด้วย
ศัลยกรรมหน้าอก
ซึ่งจะทำให้เหมือนเด็กลงยังไงคะ
ครับศัลยกรรมหน้าอกก็มีเทคนิคเรียกว่า Modern Breast นะครับปัจจุบันนี้เวลาเสริมหน้าอกเนี่ยเราจะใช้เทคนิค Triple Plane คือมีการเสริมทั้งเหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อแล้วก็ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อครับพอเราทำแบบนี้มันก็จะทำให้เหมาะสมกับสรีระแต่ละคนมากยิ่งขึ้นดูธรรมชาติแล้วก็ณปัจจุบันครับการเสริมหน้าอกไม่ได้เจ็บมากแล้วครับ
ครับ ฮะ
จะมีการส่องกล้องช่วยผ่าตัดนะครับเป็น endoscopic อันนี้ทำให้แผลมันเล็กลง
โอ้
การบวมกันช้ำน้อยลงแต่สิ่งสำคัญครับเวลาเราจะเสริมหน้าอกเนี่ยหมอแนะนำว่าปัจจุบันไม่ต้องเสริมขนาดใหญ่มากครับ
อืม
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 ทำให้พอดีตัวดีกว่าครับ
ครับ
อืม
คือทางการแพทย์เนี่ย เขาพบว่าถ้าเราเสริมขนาดใหญ่เกินไปในระยะยาวมันมีปัญหาเยอะดังนั้นปัจจุบันก็แนะนำให้เสริมให้พอดีตัวแล้วก็ทำให้ปลอดภัย
อืม ให้สวยงามธรรมชาติเนอะมันออกมาธรรมชาติที่สุด
ดีกว่าครับจะดีใช่ครับ
กว่า
อ่ะใครสนใจ
ครับผม
วันนี้พวกเราก็คือถามให้อันนี้คือนวัตกรรมอย่างพี่เกดดูดิ
สวยเช้งเหมือนเดิม
เลขห้าให้ อายุเป็นเพียงตัวเลขแต่เขามีวินัยของเขา
เป๊ะมาก
เขาออกกำลัง
นะคะ
จริง
ค่ะ
กายหนักเหมือนกัน
เขา
ใช่
เลือกของกินดีด้วย
ออกกำลังกายเขาเลือกเขาเลือกกินคือบ้านเขาเป็นบ้านออกกำลังลูกเขาก็ออกกำลังกายเป็น
ใช่ค่ะ
เป็น
วินัยเห็นไหม
ถูกว่ายน้ำ
นักกีฬาเนอะ
เป็น
ค่ะ
อ่ะ
นักกีฬาหมดเลยอีแขบอกว่าอะไรไหมแม่อีพี่เกดมันบ้านะแม่ทำไมอ่ะเวลามันซิทอัพทีอ่ะมันเอาขาแบบว่าอยู่ตรง
ห้อยหัวลงมา
ห้อยหัวลงมาแล้วมันก็ซิทอัพกับ
ผู้ชายยังทำไม่
อย่าง
ก็นั่นน่ะ
ได้เลย
นั้นเลย
ขนาดซิทอัพขนาดนั้นน่ะหน้าท้องมันยังไม่ชัดเลยอ่ะ
ยังไม่ขึ้นเลยไหมพี่ โอ้
เออ
ก็ต้องพึ่ง่นี่แหละพึ่งคุณหมอนี่แหละ
ใช ก็เลยนี่ค่ะใช่
แล้ววันนี้เอาจริงๆพี่เกดการให้ตัวเองเวลาส่องกระจก แล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่เยินมากมันมีความสุขยังไง
อืม มันมีความสุขมากเลยขอบอกเลยสำหรับผู้หญิงที่อายุมากแล้วเนี่ยเราก็อยากจะมองกระจกแล้วก็รู้สึกว่าเราเห็นในในในสิ่งที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขอะนั่นมันสำคัญมากกับความรู้สึก
ค่ะ
emotionally ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเกดเนี่ยมันสำคัญที่
อืม
healthy ดูแลตัวเองแล้วดูดีเพื่อเราจะได้มีเวลาอยู่กับลูกเรานานๆ
อืม
ครับ
นั่นน่ะสำคัญมากๆเลยค่ะ
ใช่
เขาบอกว่าเอาง่ายๆแค่หยิบเสื้อผ้าของเราตอนสมัย ยี่สิบกว่าอ่ะสามสิบก็ได้
อืม อืม
เอาหยิบเสื้อผ้าของเรา
ใส่ได้ก็
ใส่อะไร
สามสิบ
happy
ก็ได้
กลับมาใส่ได้
แล้ว ใช่
ส่วนใหญ่เราจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์กันเนาะว่าครั้งหนึ่งเราเคยใส่ได้
ไม่ค่อยไม่ค่อยโละทิ้งเท่าไหร่เสียดาย
เขาบอกว่ายุคนี้พศเนี้ยคือยังไงรู้ไหมให้ลองเอาเสื้อผ้าตอนตัวเองเลขสองเลขสามมาใส่ดูสิว่ามันยังอย่าอย่านับเสื้อผ้าอย่างนี้นะ
ยังใส่ได้หรือเปล่า อ่ะยังห้ามห้าม
ไอ้อย่างนี้ต่อให้มึงเลขสิบเลขแปดเลขเก้ามึงก็ใส่ได้
นี่
ตอนเงี้ยอ่ะสูตรอย่างเงี้ยตอนเออใส่ได้เนี่ย
ต้องอย่างเงี้ยสูตรอย่างเงี้ย
มาได้ไหมอะ
แล้วดูซิว่าเอาตัวเองอะใส่ได้อยู่ไหม
มดดำรู้ไหมว่าเกดไปเอากางเกงยีนที่เกดใส่เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
ที่รัดรูปพอดีทรง
ใส่ได้ค่ะ
โอ
มันมีความสุขไหม
้
มีความสุขมาก happy
เนาะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับพี่เกศขา
ค่ะติดต่อได้เลยนะคะที่บางมดนะคะ Aesthetic Hospital นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด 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 ค่ะศูนย์
ครับผม
แปด สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด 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 ค่ะ
เขามีหลายโปรแกรมนะทั้งดูดไขมันทั้งดึงหน้าทำหน้าอกเลยปรึกษาคุณหมอได้
วันนี้คุณไปดู ฮะ บอกว่ามาจากแฉมีส่วนลดพิเศษให้อยู่แล้ว
มีส่วนลดพิเศษ
ค่ะ
นะคะ
ครับผม
แน่นอนค่ะศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด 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 บางมดเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ขึ้นชื่ออยู่
ค่ะ
ในเรื่องหน้าอกเนี่ยเขาขึ้นชื่ออันดับต้นๆของ
แล้ว
ค่ะ
ประเทศเลยแหละ
ทุกอย่างศัลยกรรมขึ้น
ใช่ค่ะ
นะ
ชื่ออยู่แล้ว
หลายอย่างหลายอย่าง
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะ
ขอบคุณคุณหมอมากครับคุณ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
แล้ว
พี่เกดด้วย
ขอบคุณครับ
เกดขอ
ครับ
พี่เกตครับขอบคุณ
นิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
จ๋า
ขอขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะ
ครับ
บางมด Aesthetic Hospital เป็นหนึ่งสปอนเซอร์ของ Miss
โอ
มิสเอ ซี ดี ซี
เอ ซี ดี ซีด้วยค่ะ
้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
เอาละเวลาโอ้กระเทยนะเสียงดังกันเยอะเยอะนะอยู่กันเยอะๆเนี่ย
<laughs>
มื้อแรงเหรอ
มื้อแรง
มื้อแรงครับ
ร้านอาหารอีสานแท้ๆเลย
มื้อแรงเป็นร้าน